หนี้ครัวเรือน ปัญหาใหญ่ที่ต้องการวิธีแก้ที่ยั่งยืนโครงการ ปิดหนี้ไวไปต่อได้ ของ KResearch มุ่งช่วยลดหนี้เสียของครัวเรือนไทย แต่มีประเด็นที่ควรพูดถึงเพิ่มเติม KResearch https://www.kasahonresearch.com/n คาดการณ์ว่าโครงการ ปิดหนี้ไวไปต่อได้ จะช่วยลูกหนี้รายย่อยได้ไม่น้อยกว่า 500,000 รายลดหนี้เสียรายย่อยได้ประมาณ 1-2% ดร.กาญจนาโชคไพศาลศิลป์ผู้บริหารงานวิจัย บริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดอธิบายว่าโครงการนี้จะดำเนินการผ่านแซมที่จะเปลี่ยนบทบาทเป็น Social AMC เพื่อช่วยแก้ปัญหาหนี้เสียให้กับลูกหนี้รายย่อยที่มีหนี้ไม่มีหลักประกันรวมถึงหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลและติ่งหนี้โดยมียอดหนี้รวมทุกสถาบันการเงินณวันที่ 30 กันยายน 2568 ไม่เกิน 100,000 บาทต่อรายข้อมูลนี้มาจากบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด NCB นอกจากนี้ยังมีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจ SFI ที่ดำเนินการควบคู่กันผ่านกลไกการขายและโอนหนี้ให้กับบริษัทสินทรัพย์อารีจำกัดอะไรด้วย แต่ที่น่าสนใจคือ โครงการนี้เป็นการจัดสรรทรัพยากรทางการเงินที่เหลืออยู่หลังจากโครงการ คุณสู้เราช่วย มุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหาหนี้เสียให้ภาคครัวเรือนและจัดการกับปัญหา NPLs หนี้เสีย บางส่วนออกจากสถาบันการเงิน ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยและประชาชนทั่วไปและสถาบันการเงินเจ้าหนี้ด้วย อย่างไรก็ตามยังมีประเด็นที่ต้องพิจารณา กลุ่มเป้าหมาย ในเฟสแรก โครงการนี้เปิดให้เฉพาะลูกหนี้ธนาคารพาณิชย์และนอนแบงค์ที่เป็นเครือของธนาคารพาณิชย์ 6 ล้านบัญชี และลูกหนี้ของ SFI 3.3 แสนบัญชี ยังมีลูกหนี้อีกประมาณ 2.8 ล้านบัญชีที่อยู่กับสถาบันการเงินอื่น ซึ่งอาจต้องรอการปรับโครงสร้างหนี้ สัดส่วนประมาณ 59.5% ของบัญชีที่มียอดหนี้ไม่เกิน 100,000 บาท ไม่ใช่ทุกคนก็หลุด NPL โครงการนี้เพิ่มโอกาสให้ลูกหนี้บางส่วนหลุดออกจากสถานะ NPL แต่ไม่ใช่ทุกคนยังขึ้นอยู่กับความสามารถในการกลับมาจ่ายหนี้ของลูกหนี้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับปัญหาทางการเงินและรายได้ของครัวเรือนโดยรวม เพราะลูกหนี้บางรายอาจมีหนี้เสียเกิน 100,000 บาท หรือมีหนี้ที่มีหลักประกันอื่นเช่นหนี้บ้านหนี้รถที่มีปัญหาการชำระด้วย ความสำเร็จขึ้นอยู่กับการติดตาม ความสำเร็จในการช่วยเหลือลูกหนี้ขึ้นอยู่กับกระบวนการติดตาม และการสื่อสารกับลูกหนี้ให้เข้าใจและเข้าร่วมปรับโครงสร้างหนี้ ภายใต้สมมติฐานของทางการ โครงการนี้คาดว่าจะช่วยให้ลูกหนี้ประมาณ 30-50% หรือประมาณ 500 000 800 000 รายสามารถแก้หนี้และกลับสู่ระบบได้ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่า โครงการนี้จะทำให้ภาระหนี้ของลูกหนี้รายย่อย ที่เป็นหนี้เสียลดลงประมาณ 1.0 ถึง 2.0% ของหนี้เสียรายย่อย ในฐานข้อมูลหนี้ครัวเรือนของ NCB อย่างไรก็ตาม ผลต่อหนี้ครัวเรือนในภาพใหญ่อาจจำกัดอยู่ที่ประมาณ 0.1 ถึง 0.2% ของหนี้ครัวเรือนโดยรวม คุณคิดยังไงกับโครงการ ปิดหนี้ไวไปต่อได้ นี้ คุณเห็นว่ามีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนได้มากน้อยแค่ไหน มีประเด็นอื่น ๆ ที่ควรพิจารณาเพิ่มเติมหรือไม่ พูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์